ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับโครงการของทางไดกิ้นนะครับอันนี้ก็ตอนนี้ก็มีการทำกิจกรรมร่วมกับทางคิดไซโค้งนะฮะต่อเนื่องกันเป็นปีที่สองสำหรับโครงการไดกิ้น Dream Stadium ซีซั่นสองนะครับโดยปีนี้เนี่ยไดกิ้นได้เข้าไปปรับทัศนียภาพนะครับให้กับโรงเรียนบ้านบ่อวินจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็มีการลงพื้นที่นะฮะทาสีลานอเนกประสงค์นะครับแล้วก็พิธีเปิดจะมีวันอังคารที่สองกันยายนนี้นะครับโดยมีกิจกรรมเนี่ยเป็นฟุตซอลกระชับมิตรระหว่างไดกิ้นนะฮะนักเรียนจากโรงเรียนบ้านบ่อวินชลบุรีและนักฟุตบอลจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยก็มีไดกิ้นนะฮะเป็นผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ทางทีมชาติไทยเนี่ยก็มีไดกิ้นเป็นผู้สนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับพี่ปุ้ยเจ็บไหมฮะ <laughs> คือพี่ปุ้ยเดินผ่านนะฮะแล้วก็พี่ปุ้ยล้มฮะเพราะว่ามันเห็นในภาพว่าผมก็ต้องบอกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะงงว่าเมื่อกี้เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่ปุ้ยวันนี้นะครับใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาข่มผมด้วยนะครับหลังจากที่เมื่อคืนชนะนิวคาสเซิลอ่ะนอกจากฟุตบอลแล้วเนี่ยยังมีตะกร้อกระชับมิตรนะฮะระหว่างไดกิ้นกับนักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อวินด้วยนะครับใครอยู่ใกล้ๆนะครับก็แวะไปชมกันได้กิจกรรมเริ่ม เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับวันอังคารที่สองกันยายนที่จะถึงนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นสองกิจกรรมที่มาบอกนะครับมาแจ้งกัน